วัสดีพี่น้อง <coughs> หลังจากที่ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน เบิดมื้อ แล้วก็เบิดคืน ก็สิประมาณนี้ มาฟังเสียงน้ำไหลนำข่อย <laughs> ค่อยค่ำยามแลงฝนกะเอื้อนเนาะ ก็เลยพาย่างลงมาเล่นท่งพี่น้อง มาเบิ่งน้ำไหล ก็บ่ทันได้หลายปานใดดอกค่ะ แต่ว่าก็ได้ปลาซิวอยู่เด้ค่ะ ได้ปลาซิวอยู่พุ้นนะ พี่น้อง บ่มีเวียก มาชมเสียง มาเลาะท่ง มาเลาะฟังเสียงเขียดซะเด้ เนี่ย มีทั้งเสียงนก เสียงเขียดพี่น้อง หม่องนี้ก็สิเป็น ที่ว่าอันนั้นเนาะ หม่องนี้ก็สิเป็นต้นยาง ต้นยางนะคะ ที่เฮาปลูกไว้ เฮาปลูกไว้กินเห็ดนะคะ หม่องนี้นะ ปีหน้าว่าสิเอาเชื้อเห็ดลงมาลงใส่ แต่ว่ามานำต้นยางมันก็มีเชื้อเห็ดแล้วค่ะ มันก็มีเห็ดน้ำหมากเกิดแล้วค่ะ พุ้น ทางนั้นไปทางนั้นนะคะ ต้นยางเฮากำลังใหญ่ เห็นบ่ สิท่วมหัว ท่วมหัวแล้วนี่ เฮาสิเอาเชื้อเห็ดละโงกมาใส่ เฮามักเห็ดเนาะ นี่ หม่องนี้ หม่องนี้ก็เป็นต้นยาง ก็สิเอาเชื้อเห็ดละโงก ปีหน้าเฮาก็สิบ่อึดเห็ดกิน ก็สิบ่ได้ไปหาเข้าป่าแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะค่ะ เห็นบ่ สูงท่วมแล้ว เนี่ย ปีหน้าเฮาก็เอาเชื้อเห็ดละโงกมาใส่ เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งค่ะ ปีหน้าบ่โดนเด้ แป๊บเดียวนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวย่าง พาย่างเบิ่งน้ำ ไป